ครับกราบสวัสดีครับ สวัสดีนะพี่พี่ FC ทุกท่านแล้วก็ขอสวัสดีทุกคนแล้วกันนะครับ สวัสดีช่วงยามแรงๆหน่อยนะครับแรงนี้โหบรรยากาศดีมากๆเลย พี่พี่ท่านไหนนะที่ผ่านเมืองแพร่ยินดีต้อนรับนะครับ ถ้าจะแวะนะครับ นี่เลยครับ ปีใหม่นี้ไม่รู้ว่าจะยังไงดีนะครับ ตัวนี้ เรื่องลูกหน้าบอกเลยว่าเสิร์ฟดีมากๆนะครับ ชุดพี่มีผลงานนะครับ ลูกหน้าชัดเจนปากไวเข้าปีกออกขยับเอาตัวรอดนะครับ แต่เดินทำนะของผมนะครับ ให้มีรอไก่นะครับ ตัวนี้ ยอมรับว่าแม่นมากเลยนะครับเมื่อวาน ก็ส่วนตัวนะครับ เน้นย้ำนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม แปด เก้า เก้า เท่านั้นนะครับ มั่นใจคุยกันนะ ไม่มั่นใจดูไปก่อนนะครับ ชอบนะครับ จัดให้ สิบห้า ใบแดงนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ ที่อุตส่าห์เสียสละเวลานะครับ เข้ามารับชมบรรยากาศดีๆด้วยกันที่เมืองแพร่ ก็เข้ามาชมเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นนะครับ หรือแนวทางสำหรับเกษตรกรนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ